ขอบคุณกับความเชื่อมั่นที่มีให้กันนะครับพรุ่งนี้แล้วสินะ ที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ ที่มอบความเชื่อมั่นไว้ให้ครูกิต นะครับได้รู้องค์ประกอบทั้งหมดนี้นะครับว่าเราจะทำยังไงให้มอเตอร์หมุนได้จากที่มอเตอร์มันหมุนไม่ได้หรือเราจะติดตั้งยังไงให้มันหมุนได้ นะครับสายไฟกี่เส้นตรงนี้เราจะต้องรู้ที่มาที่ไปความสัมพันธ์ระหว่างมอเตอร์กล่องและแบตเตอรี่จะต้องสัมพันธ์อย่างไรการใช้แบตเตอรี่ยังไงให้มันปลอดภัยที่สุดไม่พังไม่เกิดความเสียหายในระยะยาวค่าวัตต์ RMR มายังไงและมันจะแสดงผลยังไงผ่านเจ้าตัวมิเตอร์ตัวนี้ นะครับและเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์อย่างไรระหว่าง ฟอสเฟตกับลิเธียมไอออนค่าโวลต์ที่แตกต่างเป็นอย่างไร ค่า SOC DOD Cycle of Charge เป็นยังไง Cut off Voltage คืออะไรไฟในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีทั้ง High Volt และ Low Volt ตัวนี้ทำหน้าที่อย่างไรตรวจเช็คอย่างไรปุ๊บหน้าจอแบบนี้เราจะเช็คยังไงมีทั้ง High และ Low Volt เครื่องมือที่ใช้ไขควงดิจิตอลมัลติมิเตอร์และตัวนี้คืออะไรเช็คยังไง เราจะรู้กันนะครับแบตเตอรี่ทำไมใช้แบตเตอรี่ตะกั่วกรดวิ่งไปแล้วรถมันวูบวาบวูบวาบวิ่งไม่ออกทำไมลิเธียมมันถึงวิ่งได้ยาวกว่าเป็นเพราะอะไรคุณสมบัติอะไรดีกว่ากันนะครับตรวจเช็คอุปกรณ์จะตรวจเช็คยังไงซื้อมาแล้วจะตรวจเช็คยังไง คันเร่งไฟฟ้าแบบมีหน้าจอต้องทำอย่างไรระบบจักรยานไฟฟ้าเป็นระบบ High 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 เป็นอย่างไงอะไรคือ High High อะไรคือ High Low กล่องนี้มี กล่องสิ้นคิดหรือไม่และกล่องสิ้นคิดแตกต่างกล่องนี้อย่างไร และเราจะต้องรู้ด้วยว่าวงจรที่3คืออะไรบ้างวงจรที่3ไม่ว่าจะเป็นวงจร console soft start learning ถอยหลัง ปรับ speed เราจะตรวจหามันได้ยังไงและจะรู้ได้ไงว่าเส้นไหน ทุกอย่างมีคำตอบครับมีอีกมากมายที่ยังพูดไม่ได้ในตอนนี้เพราะว่ามัน เยอะเหลือเกินนะครับแต่2วันที่คุณมอบความไว้วางใจให้กับผมแน่นอนครับคุณจะต้องทำมันได้ครับ ขอบคุณกับความเชื่อมั่นที่มีให้กันครับ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันครับ